คนใช้คำว่าพอเพียงแบบสุดโต่ง
ฮะ
สุดโต่งฝั่งหนึ่งคือใช้พอเพียงเป็นคำว่าอ้าง เป็นการอ้างว่าแบบ เฮ้ย ผมไม่ต้องอะไรแล้ว ผมพอเพียง ผมแค่ไม่เป็นหนี้ ผมก็พอแล้ว ผมพอเพียง
ฮะฮะ
อ่า คืออันนี้คือใช้พอเพียงเพื่อดักทางตัวเองว่าแบบ พอแล้วไม่ขวนขวาย
อืมอืมอืม
กับอีกคนนึง ผมไม่เชื่อเรื่องพอเพียงเลยไม่มีอยู่จริง
อ่า อืม
คนเรามันต้องอย่างนี้อย่างนี้ พี่หนุ่มเข้าใจคำนี้ว่ายังไงพี่พี่อยากจะแชร์มุมนี้ว่ายังไงคะ
<laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวผมเนี่ยอันดับแรกก่อนก่อนเราจะพอเพียงเราต้องเพียงพอก่อนนั่นหมายความว่าปัจจัยพื้นฐานเราเรามีเนาะเราเราเรากินใช้
อืม ค่ะ
เอ่อเรียกว่าในเรื่องที่มีความจำเป็นเราเราสามารถจ่ายได้
ค่ะ
ทีนี้พอคำว่าพอเพียงเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นระดับแห่งใจอะ
ค่ะนี่แหละตัวนี้แหละคีย์
ระดับแห่งใจ อ่าซึ่ง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีเราเรามี ผมจะชอบพูดคำหนึ่งแล้วก็บอกกับทุกคนว่าเงินมันไม่ใช่เป้าหมายชีวิตนะแต่ความสุขในการดำรงชีวิตนะคือคือเป้าหมายของชีวิตเราทีนี้ความสุขในการดำรงชีวิตเนี่ยเราใช้เงินเป็นเครื่องสนับสนุนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
โจทย์ของคนแต่ละคนเรามีความสุขไม่เหมือนกันอ่าบางคนอาจจะชอบมีบ้านมีพื้นที่สวนสวยๆอ่าบางคนอาจจะไปเป็นเรื่อง
อา ปลูกผักสวนครัว
รถยนต์
อ่ะ บางคนเป็น Lamborghini อ่ะ
อาลัมโบกินี่บางคนอาจจะเป็นการท่องเที่ยวแต่ทั้งหมดทั้งมวลก่อนมาเราต้องข้ามเส้นเส้นหนึ่งก่อนคือคำว่าเพียงพอมันคือความไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน
ค่ะ
ถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่เนาะแล้วคุณจะบอกบอกบอกเขาว่าเราพอเพียงมันคงไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
มันต้องข้ามเส้นนี้ขึ้นไปก่อนจากนั้นพอเพียงพอปุ๊บกราฟแต่ละคนคงไม่เท่ากันฮะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ถ้ามีต่ำกว่าร้อยล้านอาจจะไม่มีความสุขเอาเรื่องของพี่พี่ก็พอเพียงของพี่ตรงนี้แล้วกันแต่ถ้าเราบอกว่าอุ้ยมีเงินเก็บสิบล้านก็รวยจะแย่อันนี้ก็พอเพียงของพี่
<chuckles> โอเค ค่ะ สมมุตินี่คือพอดีของคุณ คุณต้องทำให้ความเพียรของคุณน่ะ ความรู้กับความเพียรของคุณน่ะ เหนือความอยากของคุณให้ได้
ใช่ฮะ
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณมีความอยากอยู่ตรงเนี้ย แต่ความรู้กับความเพียรของคุณอยู่ตรงเนี้ย มันเพ้อ
โอเคครับ วันนี้ได้ฟังคลิปของครูเงาะนะครับอ่าที่พูดถึงเรื่องของความพอเพียง ผมเจอบ่อยมากนะครับ ที่บอกว่าอ่าไม่อยากทำอะไรแล้วพอเพียงแล้วไม่มีหนี้ก็อยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะโดยเฉพาะ รอบๆเนี่ยครับเต็มเลยเต็มเลยนะครับ แต่มักจะมีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็มักจะแบบมา ขอยืมเงินหน่อย <laughs> ขอเอ่อขอความช่วยเหลือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอบ่อยมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความพอเพียงนะครับ เหมือนที่ครูเงาะพูดไว้เลยนะครับ ก็คือ ถ้าหากว่าเราผ่านเส้นของการใช้เงินแบบ balance ได้แล้วนะครับ เรามีเงินมีใช้อย่างระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราค่อยไปพอเพียง พอเพียงระดับไหนแล้วแต่คุณเลย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งสำคัญครับ เงินเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยไปสู่จุดที่เรามีความพอเพียงได้ มีความสบายได้ เพราะฉะนั้นจัดการเรื่องเงินให้เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วอยากทำอะไรก็ทำเลย โอเคไหมครับ แต่ถ้ายังจัดการเรื่องเงินไม่เสร็จนะครับ อย่าไปพอเพียง อย่าไปอ้าง โอเคไหมครับ แล้วที่สำคัญครับ ถ้าหากเรื่องเงินเนี่ยใช้ในกิจการหรือทำหาเงินจากรายได้จากกิจการเนี่ยมันไม่พอนะครับ หาช่องทางอื่น เพิ่มช่องทางอื่น แน่นอนครับ มันมีช่องทางอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และแน่นอนที่ผมแนะนำไปก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลากับแรงมากเกินไปนะครับ ก็ฝากไปเท่านี้ถ้าใครยังไม่พอเพียงนะครับ ก็ลองดูครับ ส่วนใครที่พอเพียงแล้วโพสต์ลงมาหน่อยนะครับ ว่าพอเพียงแล้วใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าชีวิตฉันยังไม่พอนะ ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยปรึกษากัน แล้วทำยังไงให้เราไปสู่จุดที่พอเพียงแล้วมีชีวิตอย่างอิสระได้ โอเคไหมครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย